สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะมารีวิวเปลี่ยนกล้องหน้าของ oppo f11 Pro นะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่รุ่นมัน F11 Pro ด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องนี้โดนรถเหยียบมานะ นี่ด้านหลัง ดูรอยถลอกเห็นไหมครับ
อันนี้อะไร อันนี้ไม่เข้าใจ
นี่ รอยถลอก คือเขาบอกว่า ทำโทรศัพท์ตกแล้วก็โดนรถเหยียบซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูตรงนี้ แล้วกัน เห็นไหมครับ ตรงบริเวณกล้อง เลนส์กล้องเป็นรอย เนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ยโดนขูดไปเลยนะ กล้องหน้าใช้งานไม่ได้นะครับ ตอนที่มาเนี่ยพอกดไปที่กล้องหน้าปุ๊บมันไม่เด้งขึ้นนะมันไม่เด้งขึ้นเลย แล้วก็ขอบๆเนี่ยก็โดนตามสภาพอะโดนรถเหยียบประมาณนั้นนะครับโอเค แล้วทีนี้ พอ โดนรถเหยียบปุ๊บมันก็ใช้กล้องหน้าไม่ได้ แล้วทีนี้ นะตอนนี้หลังจากที่เปลี่ยนกล้องหน้าไปเดี๋ยวผมให้ดูกล้องหน้าตัวเก่าก่อน นี่ เห็นไหมครับ สภาพกล้องหน้าโอ้โห อันนี้คือพอแกะเครื่องปุ๊บแล้วก็เข้าไปดูที่กล้องหน้า ขาดมา2ท่อนเลยนะ มันก็เลยทำให้ใช้กล้องหน้าไม่ได้นะครับ กล้องหน้าเลื่อนไม่ขึ้น อันนี้กล้องหลังเนี่ยมันใช้งานได้อยู่แล้วนะครับเลยไม่ต้องไปใส่ใจแล้วกล้องหลังดูกล้องหน้า นี่กล้องหน้าขึ้นแล้ว เห็นไหม อันนี้ปรับไปที่กล้องหลังใหม่ปึ๊บ แล้วก็ปรับไปที่กล้องหน้า ปึ๊บ นี่ใช้งานได้เห็นไหม เดี๋ยวลองปิด เปิดใหม่ นี่เลื่อนขึ้นแล้วนะครับ สามารถถ่ายรูปได้แล้วนะ โอเค ใครที่มีปัญหาเรื่องกล้องนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะ ตรงนี้ ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ สามารถซ่อมได้นะ กล้องหน้าใช้งานไม่ได้ เปลี่ยนได้เลยนะของ Oppo โอเคครับ ขอบคุณมากครับ